สวัสดีสวัสดีทุกทุกคนจ้ามาผมพบกับสาวหวึ่งพาเพลินอีกแล้ว มาผมแมงวัน <laughs> สงสัยกินกินปลาแดกสีหอมมากเลยนะจ๊ะ อันมือนี่สาวหวึ่งพามากินยำข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีนเนาะจ้ะ ใส่อันหมูยออุบลแล้วก็ใส่ปลาทูทอดอือฮึแล้วหั่นถั่วใส่น้ำเนาะจ้ะ มือนี่บ่เผ็ดปานใดจ้ะใส่พริกสิบเม็ดสิบเม็ด แล้วก็ มีนางเอกก็คือใส่น้ำปลาร้า แม่อีพิมเนาะจ้าอีพิม <laughs> บ่รู้ว่าบอกถึงหรือเปล่า <laughs> นี่จ้าน้ำปลาร้าแม่อีพิมเนาะจ้า นี่ น้ำปลาร้าปรุงสุกลองลองชิมของเพิ่นเบิ่งจ้าว่ามันสิเป็นแบบไร นี่เอามาใส่ยำเอามาใส่ยำนิดนึงจ้า บ่ใส่หลายแต่ว่า สะบึงว่ากลิ่นมันหอมดี ลองเบิ่งจ้าอะไรของเพิ่นมาเมื่อวานนี้เนาะ ลองชิมเบิ่งมีผักจ้ามีถั่วพู มีอัน ผักอันเนี้ยผักชีลาวมีบักถั่ว มีผักชีใบเลื่อย หอมหอมจ้ะ ยำข้าวปุ้นยำขนมจีน นี่ โอ้ มาเลยจ้ากินน้ำกันทุกทุกคนเขามาจังได้กับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวหวึ่งในเลยจ้า พร้อมแล้วลุยเลย กินยำไรไอติมมายำนั้น ลุยเลยจ้ะมา แซ่บจ้ะนัว เดี๋ยวมื้อหน้าสาวหวึ่งสิลองตำบักหุ่งเบิ่งใส่ปลาแดกเนาะ นัวหอมดี อื้อหือ แซ่บ บ่เผ็ดแห้ง ใส่พริกสิบเม็ด ในหมูยออุบลมา อืม อืมใส่ดำ ใส่ดำขนมจีนก็แซ่บเลยจ้ะเนาะ อืม นัวคักอีหลี อืม แซ่บจ้ะ อืม แซ่บ อืม แซ่บ บาสิบ่กินเผ็ดแห้ง ใส่พริกไปสิบเม็ดกับเผ็ดอยู่เลยจ้ะ แสบปากอะ อืม ถึกลูกโดดแล้วอะ ใส่ปลาทูไปสองตัว อืม อืม น้ำเพชรตั้งใจจ้ะ อืม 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 แบบ พอเมื่อแล้วก็ยุ่งมากเลยแบบที่นี้ ยุ่งร้ายแต่ต้นไม้มันได้ อืม อืม แบบ อืม เผ็ด กินคำสุดท้ายให้ทุกๆคนเบิ่ง <laughs> ไปเลยจ้าเพชรแห้ง เลยจ้ามาเลย นี่ คำสุดท้าย ยำขนมจีน ใส่น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์แล้วจ้ะอืม แซ่บจ้ะ ตอนเปิดขึ้นมากอะ กินน้ำปลาอันน้ำปลาแดกเป็นหอมดี มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมสาวหวึ่งจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหวึ่งในเด้อจ้าทุกๆคน สาวหวึ่งไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย